โอเคนะครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม WindSonic กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนท่านผู้ชมจัด deck ยูกิเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวเกมนะครับผมตัวเกม YGOPRO ฉบับที่มี Link Monster มานั่นเองนะครับผมเป็นตัวเกม beta นะครับผมก็ตัวเกมนี้นะครับผมใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะฮะผมจะมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ตัวเกมนี้นะฮะมันจะมี Link Monster เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่นี่เลย คืออันนี้คือ deck ที่ผมไปลองไปลองหาโหลดตามเน็ตมาดูก่อนนะครับ deck นี้ผมยังไม่ได้จัดเองนะครับเพราะว่าตัวเกมลิงก์เนี่ยมันเป็นภาษาอะไรของมันไม่รู้ครับผมเนี่ยดูดิภาษาฝรั่งเศสปะน่าจะภาษาฝรั่งฝรั่งเศสนะครับซึ่ง deck นี้ผมไม่ได้จัดเองนะฮะซึ่งแต่ก็รู้ดูจากตรงนี้ก็รู้เลยนะฮะว่า monster Link มาแล้วนะครับผมนี่คือ monster Link ทั้งหมดที่มีในขณะนี้นะครับผมมีอยู่เก้าตัวนะทั้งหมดโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการสอนเล่นการอัญเชิญลิงก์ก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เลยเลยกดออกไปก่อน แล้วก่อนที่สองมันจะมีอยู่สองอันนะครับผมซึ่งผมขอเล่นแค่อันแรกพอโอเคครับ เราจะไปลองเล่นแค่อันเดียวดูก่อนนะฮะเข้าไปเลยครับผม อ่าอันนี้เขาจะเป็นการสอนเล่นก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นนะฮะเราไปดูส่วนของ Extra ได้ก่อนจะมีแค่ตัวเดียวนะฮะก็คือ Decode Talker นะครับเป็น Monster Link นั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยโซน Pendulum มันจะไม่มีใช่ไหมมันจะเปลี่ยนมาเป็นโซนเวทกับดักที่หนึ่งกับกับดักที่ห้า ก็คือมันเป็นตัวเกมแบบ beta อยู่นะครับผมยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะตรงนี้ก็มีส่วนของ Link Monster เพิ่มเข้ามาแล้วครับผมก็สำหรับการสอนเล่นนี้นะฮะเหมือนกับว่าจะให้เราเคลียร์เกมนี้ให้ได้ในใน turn นี้นะฮะซึ่งผมก็ลองเล่นหลายสิบรอบแล้วนะกว่าจะได้กว่าจะเคลียร์เกมได้นี่ก็ยากหน่อยนะครับผมที่ยากไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าผมอ่าน effect monster ไม่ไม่ได้ไงมันเป็นภาษาภาษาฝรั่งเศสไงซึ่งผมจำแต่เอฟเฟกของตัวนี้ได้ตัวเดียวเท่านั้นครับผมเอฟเฟกของตัวนี้สปีดลอยนี้อัญเชิญแบบพิเศษ เมื่อไม่มี monster บนสนามเรา และเอาสปีดลอยจากใน deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ เอฟเฟกของตัวนี้ครับอัญเชิญแบบพิเศษนะเราจะวางตรงไหนเออการการวาง monster เนี่ยก่อนก่อนจะวางเราก็ต้องคิดให้ดีนะครับผมเพราะว่าการที่เราเรียก monster link เนี่ยการที่เราจะวาง monster ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันจะสำคัญมันจะมีความสำคัญกับตัว monster link ด้วยนะครับผมนะฮะก็ต้องคิดให้รอบคอบกันมากขึ้นหน่อยนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ผมคิดเคลียร์เกมไว้ได้แล้วแหละนะอัญเชิญมาตรงไหนก็ได้อันนี้ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง โอเค จากนั้นครับอัญเชิญปกติตัวนี้ฮะ เอฟเฟกครับเมื่อถูกอัญเชิญปกติ นะครับผม เอออันนี้คือผมแปลมั่วนะ <laughs> อัญเชิญตัวนี้อ่ะตัวนี้นะฮะเราจะมาวางไว้ตรงนี้ครับอย่างนี้เลย จากนั้นฮะเราก็จะอัญเชิญลิงครับผมนะเป็นอะไรที่น่าติดตามรอคอยมาก ใช้ monster สามตัวในการอัญเชิญลิงครับอัญเชิญลิงเอามาวางตรงนี้นอ อัญเชิญลิงก์ได้แล้ว เอฟเฟกต์ของตัวนี้ครับ เมื่อถูกใช้ทำอะไรสักอย่างนะฮะ จะเรียกโทเค็นออกมานะฮะ ซึ่งเราจะเลือกมาในสภาพตั้งโจมตีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงเอฟเฟกต์ของตัวลิงก์ก่อนเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ของ Decode Talker นะครับผมก็คือใช้ monster ที่มีเอฟเฟกต์สามตัวในการสังเวยนะครับผม เอฟเฟกต์ก็คือการ์ดใบนี้นะฮะจะรับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำห้าร้อยตามจำนวน monster ที่ลิงก์กับตัวนี้นะครับ ถามว่า monster ที่ลิงก์กับตัวนี้คืออะไรนะฮะ monster ที่ลิงก์กับตัวนี้ก็คือเห็นได้ไหมฮะ จะเห็นได้จากบนจอนะครับ ตรงสีฟ้าๆที่มันกระพริบอยู่ฮะ ตรงนั้นก็คือส่วนที่ monster link กับตัวนี้นะฮะ หรือก็คือตรงลูกศรนี่เองนะครับผม ลูกศรที่ชี้ไปสามทิศของตัวนี้นะครับ นี่แหละครับคือตรงส่วนที่มันลิงก์กับ monster ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีห้าร้อยต่อ monster ตัวที่ลิงก์กับตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มี monster บนสนามลิงก์ด้วยกันลิงก์กับตัวนี้อยู่สองตัวนะครับ พลังโจมตีเลยเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับผม อีกเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับผมที่มีผลต่อ monster บนสนามของเรานะครับ เราสามารถสังเวย monster ที่ลิงก์กับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำให้เอฟเฟกต์การ์ดนั้นไร้ผลและทำลายการ์ดใบนั้นได้นะครับผมวิธีเคลียร์เกมเนี่ยผมรู้แล้วว่าต้องทำไงนะก็ก็เลยเริ่มโจมตี โอเคครับ ตี Black Magician เขาเปิด Magic Cylinder แล้วก็ต้องสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม อย่างนี้ แล้วเราก็ต้องเลือกสังเวยหนึ่งตัวเพื่อทำให้เอฟเฟกต์อันนี้และผลเป็นเอฟเฟกต์ของตัวนี้นะครับ นี่ฮะจะเห็นได้ว่าถ้า monster ตัวนี้ออกจากออกจากส่วนของลิงก์ของตัวนี้ไปพลังโจมตีตัวนี้ก็จะลดห้าร้อยนะฮะ ก็ วิธีเคลียร์เกมก็เอฟเฟกต์เจ้านี่ครับ อัญเชิญแบบพิเศษนะฮะ อัญเชิญแบบพิเศษอย่างนี้เลยนะฮะ จากนั้นก็อันไหนอันไหนคือโจมตีวะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้คือโจมตีใช่แล้ว ปล่อยก่อนครับ ปล่อย อันนี้คือโจมตีเหลืออีกหนึ่งพันทำยังไงเหรอ ผมลองกดมั่วๆมาหลายสิบรอบกว่าจะรู้วิธีเคลียร์เกมนะฮะ ไอ้นี่มีเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือ สังเวยตัวเองเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งพันเพิ่มเพิ่มให้ตัวเคนเพิ่มให้ตัวโทเค็นและตัวโทเค็นโจมตีโดยตรง อ่า จบเกมครับ ชนะ โอเค ใครที่อยากจะโหลดลงไปเล่นก็โหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวเกม beta อาจจะยังไม่ค่อยเหมือนจริงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว beta นะครับผม ไม่ใช่ตัวแบบตัวจริง ๆ นะฮะ ซึ่งใครอยากจะลองโหลดเอาไปสัมผัสวิธีการอัญเชิญลิงก์หรือว่า Monster Link ก็สามารถโหลดได้ทางใต้ล่างคลิปผมเลยนะครับผม และหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้เสร็จนะฮะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกมยูกิโออีกต่อๆไปนะครับผมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ